ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับ จารุสปีดเป็นซีเฮดค่ะ วู้ฮู้ ส่วนเรื่องมัสคอต หรือกิจกำลังปั่นนะจ๊ะ แล้วก็มีงานใหม่เข้ามาคือวาดมาสคอตให้เพื่อนนั่นเอง เพื่อนเขาบอกว่าวาดมาสให้หน่อย เดี๋ยวเราก็จะออกแบบให้นะจ๊ะ แต่สิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้านั้นคือเรื่องจริงค่ะ <laughs> ให้ตายเถอะโรบิน อย่าหัวเราะแบบนั้น โอ๊ยไม่เอาไม่เอาตีสิ ปะโถ ถังโถถัง โอ้ยเริ่มไม่ดีแล้ว อาย โอ้ย มันเริ่มไม่ดีแล้ว เอาดีๆหน่อยสิ ขำไม่ออก บอกไม่ถูกเลยทีเดียว แล้วก็ย้อนกลับมาได้ไอเทมเหมือนเดิม ให้ตายสิโรบิน โอเคแล แลก็พอเข้าใจ ขอบคุณค่ะ ค่ะ โอ้ my god เริ่มไม่ดีละ โอ้ย เอสแลมั่งสิจ๊ะเธอ โถไอเทมอีกแล้ว ฉันก็อยากได้อันอื่นบ้างนะยะ เออ ถังโถถัง สูตรนี้คงจะใช้ไม่ดีแล้วล่ะ ลองมาระหว่างตรงเอสแลมั่งสิ ก็ไม่ดีอ่ะ ให้ตายเถอะโรบิน ขอบคุณ ขอบคุณ ยิ้มปิ่มเลยตอนนี้ คือแบบ ปลื้มปิติเหลือเกิน คือตอนนี้ยิ้มแบบหน้าบานแล้ว โอ้โห ดวงดี สุดๆ คือตอนนี้ยิ้มจนหน้าแทบบานออก อ้าย อย่าอิจฉาเราเด็ดขาด เราไม่นกสปินแล้ว ฟึบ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  นานๆทีมันจะได้อะ คือแบบขอฉากหลังได้ปะ ซ้ำอะ ไปรีของแป๊บ รีไปก็ไม่ได้อะไรอะ มาแต่งห้องดีกว่า เรามาแต่งห้องกันดีกว่า ห้องที่เต็มไปด้วยนก และความนกก็จะมาเยือนไม่ใช่แล้ว ใจเย็นๆนะตัวเธอ